มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน แล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆเหรอ นายยังจะถามอีกเหรอ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันทำแบบนี้ นายกำลังจีบฉันอยู่เหรอ เดสโร ทำไม พฤติกรรมของฉันมันยังไม่ชัดเจนมากพอเหรอ นายไม่รู้หรอกว่าการทำมันทำให้เลือดไหลเวียนเร็วมาก ระบบในร่างกายไม่ปกติ และฉันไม่สามารถรักษารูปร่างให้คงสภาพได้นะ มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะเหรอ ฉันจะทำอะไรไม่ได้จริงๆนะเหรอ บ้าเอ้ย น้ำเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ยทำให้ตอนนี้ฉันเริ่มสงบลงแล้วล่ะ อากาเรส อย่าทำแบบนั้นสิ เดี๋ยวฉันก็อ้วกออกมาหรอก ถ้าเวลายังไม่หมดลง ฉันว่าจะให้นายลิ้มรสชาติสักหน่อย เอ๊ะ เวลาไม่หมดลงหมายความว่ายังไง หลังจากที่นายกลายร่างเป็นมนุษย์แล้ว เวลาคงจะมีจำกัด คงจะต้องรีบทำอะไรให้เรียบร้อยสินะ นายจะไปเอาโยอิล่าของนายกลับคืนมาเหรอ ฉันรู้สึกได้ว่าพวกเขาอยู่ใกล้ๆนี่เองล่ะ และตอนนี้ฉันต้องการพวกเขากลับคืนสู่ร่างกายของฉันแบบจริงจัง ทำไมโยอิล่าถึงได้ไปตกอยู่ในมือของกลุ่มพวกมาเฟีย หรือว่าเป็นของพวกบริษัทเยอรมันกันแน่ ฉันไม่รู้ และตอนนี้ฉันก็ยังไม่แน่ใจด้วย พวกมันถูกแยกออกจากกันโดยวัสดุโลหะพิเศษบางชนิด ทำให้ฉันไม่สามารถเชื่อมต่อกับพวกมันได้ ฉันต้องหาทางที่จะผสมผสานเข้ากับพวกเขาให้ได้ ฉันต้องรีบเอามันกลับคืนมา ก่อนที่หนทางจะปิดสนิท ไม่อย่างนั้น ฉันก็จะไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะพาผู้คนของฉันกลับไปแอตแลนติสได้ เดี๋ยวนะ นายเปิดเส้นทางพวกนั้นเมื่อ2 ปีก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ เรือระเบิดตอนที่มันจมลงไปพร้อมกันกับฉัน คนของฉันทุกคนติดอยู่ในวงวนแห่งเวลา และอวกาศในทางเดิน ฉันใช้เวลาทั้งปี จึงจะหลุดพ้นจากมันมาได้ วังวนแห่งเวลาในห้วงอวกาศมันหมายความว่ายังไง มันคือหายนะที่ทำลายแอตแลนติส และยังคงอยู่ในช่องทางเป็นสนามแม่เหล็กแห่งความทรงจำ มีการสร้าง wormhole ขึ้น ซึ่งสามารถดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้าไปได้ เราจึงเรียกมันว่า Vortex ฉันต้องหาทางไปให้ถึงแหล่งที่มา และค้นหาสิ่งที่ทำลายแอตแลนติส เราจะสามารถช่วยพวกเขาได้ก็โดยการใช้พลังงานนั้น เปิดช่องทางและกลับไปในช่วงเวลานั้นเท่านั้น สายพันธุ์เด็กๆพวกนั้น คือสายเลือดสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ของเรา สิ่งนั้นน่ะเหรอ ที่นายหมายถึง นายคงจะต้องการเดินทางกลับไปที่เมืองฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่น ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม แล้วค้นหาทะเลที่ถูกระเบิดปรมาณูทิ้ง ถูกต้องแล้วล่ะ ฉันต้องหามันให้เจอ ไม่อย่างนั้น เมล็ดพันธุ์อ่อนๆพวกนั้น จะถูกกักขังไว้ในกระแสน้ำวน และได้รับผลกระทบจากมวลสารมืดที่ปล่อยออกมา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเลวร้ายอะไรบางอย่าง ฉันไม่สามารถยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ฉันไม่สามารถปล่อยให้ผู้คนของฉันพังพินาศในศตวรรษนี้ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ฉันจะไปกับนายอากาเรส ฉันช่วยนายได้นะ ฉันเดินทางไปที่ฮิโรชิมาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว และฉันรู้ว่าเศษซากระเบิดปรมาณูอยู่ที่ไหน ฉันจำพิกัดละติจูดและลองจิจูดบนระบบนำทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ไม่ ถ้าเดินทางไปที่กระแสน้ำวน ฉันไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของนายได้นะ เพราะฉันต้องคงสภาพเป็นมนุษย์ชั่วคราว เพื่อซ่อนตัว แต่ว่านอกจากมีอันตรายที่รู้อยู่แล้ว ก็ยังมีอันตรายที่รู้ไม่ได้อยู่อีกนะ ฉันเห็นผู้ชายที่คอยกวนใจนายเมื่อคืนนี้ เขายังไม่ตาย และเขาก็คือผู้รับผิดชอบการทำธุรกรรมทุกอย่าง นายหมายถึงไรใช่ไหมะ ไม่ได้ ไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย อย่าแม้แต่คิดจะทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ เรื่องราวกำลังแจ้มจ้น โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บุยบุย